ดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านค่ะวันนี้แม่ก้อยพาเพื่อนๆมาปลูกกวักมรกตนะคะ ให้สวยปิ๊งโดนใจวางตรงไหนก็น่ารัก สูตรนี้เป็นการปลูกแนวใหม่ เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ นี้แม่ก้อยจะมาเปิดเผยสูตรเด็ดเคล็ดลับนะคะ การปลูกกวักมรกตยังไงนะคะ ให้ได้หัวสวยๆนะคะ อย่างนี้นะคะเพื่อนๆสวยใสขาวจั๊วะอย่างนี้นะคะเพื่อนๆปลูกจากใบค่ะเพื่อนๆจ๋าเราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ของเรานะ เพื่อนๆก็ มีแก้วค่ะ มีแก้วสวยๆไม่ค่อยได้ใช้ค่ะแม่ก้อย เลือกมาเลยค่ะเพื่อนๆเลือกลายตามที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะ นี่ใบกวักมรกตค่ะเพื่อนๆดูใบยิ่งใหญ่จะยิ่งดีนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ ถามว่าใบเล็กๆอย่างนี้ได้ไหมคะแม่ก้อยใบเล็กๆอย่างนี้ก็ได้นะคะเนาะนี่เพื่อนๆจ๋าเล็กๆอย่างนี้ก็ได้เช่นกันค่ะนี่แม่ก้อยปลูกแบบโชว์โขดค่ะเพื่อนๆขยายพันธุ์กวักมรกตนะคะ นี่ จากนี่ในแก้วน้ำอย่างนี้นะคะ แก้วสวยๆใสๆอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆเด็ดใบกวักมรกตมาเลยค่ะ เริ่มเลยค่ะ ดูเลยค่ะ เพื่อนๆชอบใบขนาดไหนนะคะแม่ก้อยขอใบใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆฉีกเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยฉีกให้ติดเนื้อเยื่อมานะคะเพื่อนๆอย่างนี้เลย อย่างนี้ นี่ค่ะ มันก็วางลงไปอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆง่ายๆอย่างนี้เลยแล้วก็ไขว้อย่างนี้นะคะ ไปเพื่อนๆดูใกล้ๆแบบนี้นะคะ และเพื่อเพิ่มความสวยงามนะคะเพื่อนๆใส่ก้อนหินก้อนกรวดสวยๆนะคะ ยกใบกวักมรกตนะคะ ชูให้เป็นหูกระต่ายแบบนี้นะคะเพื่อนๆใส่ก้อนหินลงไปเลยค่ะ โอเคเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่ก้อยให้เพื่อนๆดูใกล้ๆค่ะ วิธีขยายพันธุ์กวักมรกตนะคะ ให้สวยปิ๊งนะคะ วางตรงไหนก็น่ารักนะนี่วางไว้บนโต๊ะทำงานได้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า อยู่ที่ประมาณนะคะ กว่าเขาจะออกหัวเป็นแบบเหมือนนี่เป็นลูกแก้วอย่างนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณเดือนหรือ 45 วันนะคะเพื่อนๆเนี่ยถึงจะออกหัวอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนี่ระหว่างนี้เพื่อนๆก็เปลี่ยนน้ำทุก3วันนะคะ หรืออาทิตย์หนึ่งนะคะ เปลี่ยนครั้งหนึ่งนะคะแบบที่1นะคะปลูกกวักมรกตจากใบให้ได้หัวแก้วมรกตสวยๆนะคะ มาดูแบบที่2ด้วยกันเลยค่ะ ต่อไปค่ะมาปลูกกวักมรกตค่ะในแก้วนะคะ แก้วเหลือๆแก้วไม่ค่อยได้ใช้ค่ะแม่ก้อยแก้วสวยๆมีเยอะเต็มบ้านจัดเลยค่ะปลูกแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าแก้วแบบนี้นะคะ ไม่ต้องเจาะรูนะคะ เพื่อนท่านไหนมีแก้วที่เจาะรูอยู่แล้วนะคะค่ะใส่น้ำนะคะอยู่ที่ประมาณนะคะ1นิ้วเนาะเพื่อนๆจะกะยังไงนะคะ1นิ้วเนาะก็ นี่ประมาณอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนับ1ถึง5ค่ะ1 2 3 4 5เพื่อน เพื่อความสวยงามนะคะเพื่อนๆมีก้อนหินนี่ก้อนเล็กๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนี่โรยตรงกลางอย่างนี้ได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆนะคะอันดับต่อไปเพื่อนๆมีฟอกกี้ที่ฉีดพ่นนะคะนี่ฉีดพ่นได้ทุกวันนะคะในช่วงเช้าเลยเพื่อนๆฉีดพ่นเลยพรมอย่างนี้ได้เลยแล้วจ้าวิธีปลูกกวักมรกตนะคะในแก้วนะคะปลูกแบบนี้นะคะไม่ต้องเจาะกระถางไม่ต้องเจาะรูนะคะเช็คยังไงว่าเพื่อนๆจะต้องให้น้ำนะคะก็คือเอานิ้วแหย่ไปในดินนะคะคือถ้าดินแห้งเพื่อนๆก็รดน้ำนะคะหรือฉีดพ่นนะคะพรมนะคะที่ใบหรือฉีดพ่นลงดินได้เลยค่ะง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่สูตรนี้ค่ะน้ำไม่ไหลไม่เลอะโต๊ะทำงานนะคะเพื่อนๆปลูกแบบนี้ได้เช่นกันค่ะ ง่ายและสวยปิ๊งขนาดนี้นะเพื่อนๆลองปลูกแบบนี้กันดูนะ ได้กี่แบบแล้วคะแม่ก้อยได้2แบบแล้วค่ะเพื่อนๆเพื่อนปลูกแบบที่3กันค่ะปลูกลงดินนะคะ เด็ดเลยค่ะเพื่อนๆเด็ดใบเลย ถามว่าเวลาเด็ดเนี่ยไม่มีเนื้อเยื่อจะติดรากเป็นหัวลูกแก้วใสๆสวยๆไหมคะแม่ก้อยติดเช่นกันนะคะเพื่อนๆปักลงไปเลยค่ะเพื่อนๆว่าอย่างนี้ เห็นไหมคะ เพื่อนดูน่ารักจังเลยนี่คือเขามีเสน่ห์มากๆเลยค่ะกวักมรกตจะใบมันเงานะคะว่ากันว่าบ้านไหนนะคะที่ปลูกกวักมรกตนะคะคือจะเรียกทรัพย์เรียกลาภนะคะหนุนโชคลาภนะคะมาให้กับเจ้าของบ้านนะคะเงินทองไม่ขาดสายค่ะเพื่อนๆนี่ เป็นไม้มงคลค่ะไม้ฟอกอากาศค่ะเพื่อนๆต่อไปค่ะเราก็ใส่ก้อนหินเลยค่ะเพื่อนๆมีก้อนหินสวยๆนะ ประดับได้เลยงามมากๆน่ารักมากๆเหมือนตากระต่ายเลยมีก้อนหินเป็นสีส้มสีขาวสีเขียวนะก็ยิ่งสวยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะ สวยปิ๊งกันอย่างนี้เลยค่ะรับรองค่ะให้ใครใครก็รักกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่ไม้มงคลไม้ฟอกอากาศนะคะเมตตามหานิยมหนุนโชคหนุนลาภค่ะเรียกทรัพย์ทวีคูณก็ใส่น้ำนะคะลงไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นับ5วิอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆขอชื้นๆอย่างนี้เลยค่ะกวักมรกตนะคะให้เพื่อนๆวางไว้ที่ร่มลำไรนะคะหรือไม่มีแสงแดดส่องถึงนะคะกวักมรกตเขาก็จะเขียวเข้มนะคะนี่คือคุณสมบัติพิเศษของเขาเลยค่ะเพื่อนๆไม่เจอแสงนะคะเขาก็สวยค่ะหรือเจอแสงแดดในช่วงเช้านะคะได้เช่นกันค่ะแล้วค่ะวิธีที่3ค่ะการปลูกกวักมรกตนะคะให้สวยปิ๊งค่ะปลูกในแก้วค่ะนี่เพื่อนๆประดับหินน่ารักน่ารักอย่างนี้เลย ค่ะเมื่อเราปลูกอย่างนี้นะคะครบเดือนนะคะหรือ45วันหรือ55วันนะคะเพื่อนๆก็จะได้กวักมรกตนะคะออกมาเป็นถุงเงินถุงทองแบบนี้นะคะเพื่อนๆถุงใสถุงปิ้งอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย อันนี้แม่ก้อยล้างมาแล้วนะนี่ดูที่แม่ก้อยชำใส่กระจาดไว้นะคะเพื่อนๆนี่ไปค่ะเพื่อนๆนี่ เพื่อนดึงขึ้นมาอย่างนี้เลย นี่ นี่ เป็นหัวหัวอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่หัวจน <laughs> แตกข้างมาเป็นต้นอีกต้นหนึ่งอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆแม่ก้อยนะคะ ขอเวลานะไปล้างดินออกก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะแม่ก้อยนะคะ ล้างนะคะล้างรากล้างหัวนะคะ กวักมรกตเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าวิธีปลูกกวักมรกตนะคะ จากใบนะคะให้ได้ถุงเงินถุงทองใสๆกันอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆนี่แม่ก้อยล้างมา2ต้นเลยค่ะเพื่อนๆถ้าเราได้นะคะ กวักมรกตนะคะ ที่ออกถุงเงินถุงทองสวยๆให้เราแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆนี่ เราก็มาดูนะคะ วิธีปลูกกวักมรกตในน้ำด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆกวักมรกตในน้ำค่ะเดี๋ยวเราไปใส่น้ำก่อนนะคะแม่ก้อยใส่น้ำเรียบร้อยแล้วค่ะปลูกในน้ำค่ะเพื่อนๆวางก้อนหินลงไปเลยพร้อมแล้วค่ะกวักมรกตมาเลยค่ะนี่ปลูกกวักมรกตจากใบได้ด้วยนะคะเพื่อนท่านไหนมีกวักมรกตต้นใหญ่ๆนะคะนี่มาทดลองชำแบบนี้ได้เลยค่ะวางกวักมรกตลงไปเลย อีกต้นหนึ่งค่ะ วางรากใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วเพื่อนๆก็เติมก้อนหินลงไปอีกค่ะ วางหินน้ำตกนะคะใกล้ๆขอบ เนี่ยขอบโขดเขานะคะจะได้สวยๆเด่นๆค่ะหินน้ำตกเขาจะเงาๆสวยๆมากๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่เสร็จแล้วค่ะวิธีปลูกกวักมรกตในน้ำนะคะนี่เหมือนมีน้ำตกค่ะอยู่บนโต๊ะทำงานเลยค่ะเพื่อนๆนี่ สวยอ่ะ <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆปลูกในน้ำค่ะ โขดโชว์โขดสวยๆอย่างนี้เลยนี่เพื่อนๆสวยมากๆเลยค่ะ วางตรงไหนสวยวางตรงไหนก็น่ารักนะคะสวยหรูดูดีมีราคามากๆเลยค่ะเพื่อนๆสามารถทำขายเป็นอาชีพได้เลยนะคะ จะเป็นแบบที่4นะคะเพื่อนๆโอ้ เอาใจคนรักกวักมรกตเลยค่ะสวยจริงๆนี่ <laughs> ชอบแบบไหนนะคะลองทำได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆแบบที่5ค่ะแก้วค่ะ <laughs> แก้วแตกค่ะเพื่อนๆจ๋าไม่ต้องทิ้งนะมาปลูกกวักมรกตด้วยกันเลยค่ะ ปิดรูปิดรอยแตกจ้า ไม่ให้ดินไหลลงไปนะคะเพื่อนๆถ้าใส่มะพร้าวสับค่ะลืมรดน้ำก็ไม่ใช่ปัญหาจ้าใส่มะพร้าวสับค่ะลองก้นลงไปเลยที่ประมาณนะคะครึ่งแก้วนะคะเพื่อนๆใส่ดินปลูกลงไปเลยค่ะ พร้อมค่ะกวักมรกตมาเลยค่ะเพื่อนๆปลูกกวักมรกตแบบโชโคดนะคะปลูกในแก้วกาแฟค่ะแก้วน้ำดื่มอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆวางลงไปเลย วางลักษณะชูๆลอยๆอย่างนี้นะคะ
ตักดินเพิ่มเลยค่ะ
นี่ค่ะให้เขาลักษณะแบบโชโคดอะค่ะยกรากอะค่ะเพื่อนๆ เหมือนปลูกชวนชมเลยค่ะเพื่อนๆอย่างนี้เลย ถ้าเวลาดินเขาเปื้อนรากนะคะเปื้อนโคลนนะเพื่อนๆก็ใช้สเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นนะคะฉีดพ่นอย่างนี้เลยนะเพื่อนอันดับต่อไปค่ะเราก็มาใส่ก้อนหินนะคะเอาก้อนหินนะคะก้อนกรวดสวยๆนะทับรากอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆทับรากหนุนรากนะคะหรือยกโคนให้สูงนะได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆอย่างนี้ มันก็ตักก้อนหินก้อนเล็กๆค่ะเพื่อนๆค่ะโรยขอบๆนะคะรอบๆนะคะเพื่อนๆ ใส่ตามสมควรตามจินตนาการของเพื่อนๆนะคะ ว่าสวยนะคะเพื่อนๆไอเดียแต่ละท่านนะคะ ออกแบบตามจินตนาการของเราได้เลยค่ะ หินเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆราดรดน้ำลงไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ประมาณนะคะ แล้วค่ะวิธีปลูกกวักมรกตยกโขดโชว์โขดนะคะ ให้สวยปิ๊งนะคะ นี่ โชว์ถุงเงินถุงทองกันแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้วอ่ะเพื่อนๆอย่างที่5ของเราค่ะ เสร็จแล้วนะคะ วางเลย ปุ๋ยบำรุงดูแลนะคะ กวักมรกตนะคะ ให้สวยปิ๊งใบใหญ่ใบมันใบเงานะคะเพื่อนๆจ๋าวัสดุอุปกรณ์ของเราค่ะฟอกกี้ที่ฉีดพ่นนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็น้ำซาวข้าวค่ะบำรุงพืชผักได้ทุกชนิดค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ครึ่งฝาจ้าอย่างนี้นะคะเพื่อนๆคือน้ำซาวข้าวช่วงเช้าเพื่อนๆเก็บใส่ขวดไว้เลยค่ะ ใส่ลงไปนะคะ1ช้อนจ้าต่อน้ำ1ลิตรอย่างนี้เลยค่ะจ้าเราก็มาดูวิธีใช้เลยนะคะ ฉีดพ่นได้ทุกวันในช่วงเช้าค่ะ อยากให้กวักมรกตนะคะ ใบเขียวใบมันสดชื่นนะคะเพื่อนๆปลูกในน้ำก็ฉีดพ่นปุ๋ยสูตรนี้ได้เลยค่ะเพื่อนๆเป็นปุ๋ยง่ายๆนะคะ นี่ <laughs> เพื่อนๆชอบแบบไหนนะคะ เลือกตามสะดวกเลยนะคะ วิธีปลูกกวักมรกตขยายพันธุ์กวักมรกตนะคะ แบบง่ายๆให้สวยปิ๊งนะคะ เรียกโชคเรียกลาภนะคะ หรือจะทำเป็นของฝากหรือจะปลูกเป็นอาชีพนะคะ เพื่อนๆทำแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่เคล็ดลับง่ายๆค่ะในการขยายพันธุ์นะคะ ปลูกกวักมรกตจากใบนี่ให้ได้ถุงเงินถุงทองสวยๆแบบนี้นะคะ นี่ปลูกแบบโชว์โขดค่ะ เพื่อนๆมีโอกาสนะคะ ลองปลูกกวักมรกตแบบนี้กันดูนะคะ แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามแม่ก้อยนะคะ ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ ตั้งแต่เด็กๆนะคะ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณทวดทุกท่านนะคะ ว่างๆก็ปลูกกวักมรกตแบบนี้ดูนะคะ ปลูกแล้วอารมณ์ดีค่ะ บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ